อยากทำเป็นไหมลุงจะสอนให้ในคลิปนี้เลย วันนี้ลุงจุ่นมาขายไส้กรอกอีสานมาช่วยอุดหนุนลุงจุ่นหน่อยนะครับ ครับสวัสดีครับเจอกับลุงจุ่นอีกแล้ววันนี้ลุงจุ่นจะมาทำไส้กรอกอีสานว่าทำอย่างไรเอาเดี๋ยวเข้ามาตามดูกัน การทำไส้กรอกอีสานต้องมีหมูด้วยสำหรับหมูต้องใช้หมูสดๆเลยที่ลุงไปหาซื้อหมูสดมาบดเอาเองอย่างนี้เราได้ของสดแน่นอนเมื่อก่อนลุงใช้สาบ ไม่สะดวกสบายกับลุงตอนนี้ลุงมาใช้เครื่องทำให้ลุงทำได้ไวและง่ายสะดวกสบายกับลุงเยอะ เครื่องบดหมู ชื่อรุ่น MG60 แบรนด์ SGEThai ระบบอัตโนมัติใช้งานง่ายมอเตอร์ทองแดง ใบมีดสี่แฉกบดละเอียดสะใจ เฟืองเหล็ก แกร่งทนทานใช้งานได้ต่อเนื่อง กำลังการผลิต 60 กิโลกรัมต่อชั่วโมงบอดี้สแตนเลสฟุต ต่อไปมาดูวิธีการประกอบเครื่องบดหมูของเรา การประกอบเครื่องเราก็ใส่เกลียวเข้าไปเนี่ยใส่เข้าไปตรงๆให้เข้าล็อก แล้วก็ตามด้วยใบมีดนี่ต้องหันทางด้านใบนี้ออกข้างด้านนอก เนี่ยใส่เข้าไปเลย เนี่ยใส่เข้าไปตรงๆ จากนั้นตามด้วยรังผึ้งส่วนรังผึ้งอันนี้เราจะเอาอันที่มีรูอันนี้ไว้ด้านล่างเขาจะมี ปุ่มล็อกอยู่เนี่ยใส่เข้าไป ใส่รังผึ้งเสร็จแล้วทีนี้เราก็เอาฝาเกลียวนี่ หมุนเข้าไปเลยเนี่ยหันเข้าไปเลยเนี่ยง่ายๆลุงก็เอาหมูมาวางไว้บนถาดเพราะว่าเครื่องนี้เขามีถาดมาให้ถาดสแตนเลสสะอาดทำให้สะดวกสบายกับลุงมากขึ้นเลย เนี่ยตอนนี้ลุงก็จะมาเริ่มบดหมูกันเปิดเครื่อง แล้วก็เอาหมูนี่ใส่ลงไปในช่องเลยเนี่ยใส่ลงไป ก็ใส่ลงไปแล้วก็เอาตัวนี้เขาก็ดานกดลงไป เนี่ยแล้วก็ใส่ลงไป เนี่ย ทำให้สะดวกสบายแล้วไว เนี่ยบดไปเรื่อยๆบดมาดูวิธีบดกระเทียมด้วยเครื่อง เอากระเทียมเทใส่ลงไป จากนั้นก็เปิดเครื่องเนี่ยเปิดปุ่มสตาร์ทตัวนี้กดลงไปตรงนั้นเราก็เขี่ยกระเทียมเนี่ยลงไปในช่องทำให้เราสะดวกสบายและไว เนี่ยจะรวดเร็ว เพราะฉะนั้นจะว่าจะบดกระเทียมหรือจะเป็นบดพริกบดหอมก็ได้สะดวกสบาย จากนั้นพอลงไปหมดแล้วเราก็เอาตัวนี้อัดลงไปเนี่ยเพื่อไล่กระเทียมให้หมด เนี่ยจะสะดวกสบายมากเลยแค่นี้ก็ได้แล้วก็ปิดสวิตช์ ลุงว่าโอเคนะสำหรับเครื่องนี้ อ่ะเรามาเริ่มบดมันหมูกัน ถ้าคุณผู้ชมและลูกหลานสนใจ สามารถสั่งซื้อได้ ในลิงก์ใต้คลิปนี้เดี๋ยวลุงแปะไว้ให้ใต้คลิป สามารถกดเข้าไปดูและสั่งซื้อได้เลย บดก็ง่ายไวก็ไวน่าใช้จริงๆสำหรับเครื่องนี้ ไปหาซื้อมาใช้กันได้เลยใช้ดีจริงๆลุงได้ใช้มาสะดวกสบายกับลุง ก่อนจะทำไส้กรอกอีสานเรามาดูส่วนผสมกันก่อน ว่าลุงใช้อะไรบ้างก็จะมีหมูบด2 กิโลหมูบดนี่เป็นหมูเนื้อแดงนะครับแล้วก็ตามด้วยวุ้นเส้นวุ้นเส้นนี่ครึ่งกิโล มันหมูแข็ง1 กิโล กระเทียมบด6 หัว ข้าวสุก3 ถ้วย รากผักชี20 รากที่เราจะต้องใช้ก็จะมีผงปรุงรส ส่วนพริกไทยนี้ลุงใช้2 อย่างเลยพริกไทยดำกับพริกไทยขาวแล้วก็ผงชูรส เกลือป่น น้ำตาลทรายซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียวที่และอันนี้เราก็หั่นรากผักชี20 รากเอามาตาม เนี่ยตามไปให้ละเอียดเลย แหลกแค่นี้ก็พักก่อนเอาพริกไทยดำใส่ลงไป ไทยดำใส่ลงไปช้อนหนึ่ง ตามด้วยพริกไทยขาวอีกช้อนหนึ่ง แล้วก็โขลกให้ละเอียด ตอนนี้เรามาเริ่มผสมเลย ก็จะเอา พริกไทยรากผักชีที่ตำไว้นี่ใส่ลงไป ตามด้วยกระเทียม แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ตอนนี้เราก็ขยำทั่วดีแล้วเราก็จะมาใส่ผงปรุงรส ใส่ผงปรุงรสไป4 ช้อน น้ำตาลทราย 5 ช้อน ซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อน ตามด้วยซอสหอยนางรม 1 ช้อน ตามด้วยผงชูรส 1 ช้อน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันให้ทั่วเลย โอ้ยกลิ่นหอม ขึ้นจมูกเลย เนี่ยทำสูตรนี้ไม่ผิดหวังอีก เมนูหนึ่งอร่อยแน่นอนสูตรที่ลุงจุ่นได้สอนให้ทำนี่ไม่ผิดหวังจะเอาไปทำต่อยอดก็ได้ จะทำทานเองก็ดี เอามาเราก็เอาข้าวสุกใส่ลงไป3ถ้วยตวงเนี่ยใส่ลงไปเลย แล้วก็ คลุกเคล้า ส่วนข้าวที่ลุงได้ใส่ไปนี่ก็คือข้าวสวยของเรานี่แหละ ข้าวยำคลุกเคล้า ให้ทั่วเลยให้เข้าไปให้ทั่วรสชาติจะได้สม่ำเสมอ นวดไปให้สม่ำเสมอรสชาติจะได้ อร่อยทั่วๆกันเลย อย่าให้จับเป็นก้อน ตามด้วยวุ้นเส้นใส่วุ้นเส้นลงไปเลย เคล้าให้ทั่วเลย หลังจากที่เราได้นวดเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่มันแข็งลงไปมันแข็งนี่ลุงบดหยาบนะใส่ลงไปเลย มันแข็งครึ่งกิโลที่ลุงใช้ ใส่ไปเลย โอ้อร่อย อร่อยเลยสูตรนี้เอาไปทำกันได้เลย ส่วนผสมก็ได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเริ่มอัดไส้กรอกกันเลยลุงใช้เป็นกระบอกอันนี้ที่จะอัด เอาส่วนผสมที่เราได้ผสมไปนี่ใส่เข้าไปในกระบอก เนี่ยใส่ไปเต็มเลย เนี่ยอัดเข้าไป หลังจากที่เราได้อัดไปเต็มกระบอกแล้ว เราก็เอาไส้ มาสวมใส่ปลายกระบอกอันนี้จะเป็นไส้สดก็ได้ หรือจะเป็นไส้ที่เขาหมักเกลือทำขายก็ได้ นี้เราก็อัด เลยเตรียมอัดเลยเนี่ยดัน ดันไป เรืออย่าอัดไวถ้าอัดไวเดี๋ยวถ้าลมมันเข้ามันจะแตกแต่มีวิธีหนึ่งเราก็เอาไม้แหลมๆจิ้มเอาลมเขาออกแล้วก็ค่อยอัดไปอัดไปจนให้สุดสายพอสุดสายแล้วทีนี้เราก็มาเริ่มมัดส่วนมัดนี่เราใช้ด้ายไนล่อนมัดเราก็มัดเป็นลูกๆลูกเล็กลูกใหญ่อยู่ที่เราชอบ จากนั้นพอเรามัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาไปผึ่งแดดจะผึ่งแดดไว้ประมาณ3 วันหรือถ้าเราไม่ชอบเปรี้ยวมากก็2 วันถ้าชอบเปรี้ยวก็3 วันเอามาย่างทานได้เลยจะอร่อยมากๆเลยหรือจะเอาไปทอดก็ได้ สุดท้ายในคลิปนี้ ลุงขอขอบคุณมากๆคุณผู้ชมและลูกหลาน ได้มารับชมคลิปของลุงลุงขอให้พร ลูกหลานและผู้ชมขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองรวยๆทุกๆคนอย่าลืมนะช่วยแชร์ช่วยกดไลค์ให้ลุงด้วย ขอบคุณครับ